ยายพยศนักเล่ายอดรัก มองใจตนเถิดหนา แล้วจะรู้ว่ามีค่าอยู่ในใจเสมอมา อย่าตั้งแง่นักเลย ท่านฝันไปหรือไร ฉันนะหรือจะมีใจให้คนสกปรกเช่นท่าน สีหน้าของความรู้สึกเกลียดชังปรากฏขึ้นมาอีก เอ็งเชื่อคำล่ำลือผิดๆที่ฟังมา ไร้เหตุผล ไม่ให้ความเป็นธรรมกับพ่อของลูกเอง เขาตัดพ้อยืดยาว เป็นพ่อของลูกในตอนนี้ แต่ก่อนนั้นไม่ใช่ คนที่ฉันเชื่อคือคนที่ฉันรัก ฉันมั่นใจในตัวเขา ไหนจะพี่เดือนอีกเล่า หล่อนบอกว่าโดนท่านข่มขู่ข่มเหง และท่านก็ข่มขู่ฉันด้วย ยิ่งกว่านั้น ฉันเห็นกับตาว่าท่านฉุดกระชากลากหล่อนขึ้นเรือน แม่พยอมเห็นกับตาแน่หรือ เห็นท่าน่าจะเมื่อยนาน เสือจึงช้อนร่างอวบอิ่มขึ้นเตียง พยอมมีสีหน้ามีศพอารมณ์ รสจุมพิษดื่มด่ำตรึงดวงจิตนั้นมาลายหายไปสิ้น ฉันเห็นกับตา ท่านฉุดพี่เดือนขึ้นเรือนแล้วก็จูบหล่อนด้วย หล่อนเกรี้ยวกราดใส่เขาขึ้นมาทันใด ไม่เคย เสือปฏิเสธเสียงแข็ง ขณะใช้ขากักร่างไว้ไม่ให้ขยับหนีไปได้ มุสา ฉันเคยเห็น ความรู้สึกบางอย่างพุ่งแรงท่วมท้นใจ ทำให้หล่อนดึงดันออกมาจากพันธนาการ แต่ทำไม่ได้ หญิงสาวฮึดฮัด เมื่อไร ที่ไหนกัน หล่อนหึงหวงเขาหรือหวงเพียงอย่างเดียว แต่ย่อมดีทั้งนั้น เย็นวันหนึ่ง ที่เรือนของพี่ผาน ฉันเดินไปเล่นกับหลาน เห็นแค่แผ่นหลังกว้าง โน้มตัวลงไปจะจูบพี่สะใภ้หล่อนก็รีบรุดขึ้นเรือน เพราะไม่อาจทนดูได้ ฟังข้านะแม่พยอม เสือใจเย็นได้ เพราะเข้าใจหล่อนท่องแท้แล้ว ไม่ฟัง ไม่จำเป็นต้องฟัง ปล่อยฉัน หญิงสาวทุบตีผลักไสจึงโดนกอดรัดเสียแน่น จนแทบจะหายใจไม่ออก ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ข้าไม่ขัด แต่เวลานี้ไม่ได้ เอ็งต้องฟัง อย่าดื้อกับข้านะแม่พยอม สีหน้าท่าทางพ้องกับน้ำเสียงนั้น ดับไฟอารมณ์ของพยอมได้ หล่อนไม่กล้าเถียงเพื่อเอาชนะเช่นทุกครั้ง เขาอยากให้ฟังก็ต้องฟัง หญิงสาวหน้างองำยอมซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนที่เคยรังเกียจขยะแขยงอย่างเงียบๆ